สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอพามารู้จักกับกล้วยหมูสังนะคะ ก็มีฉายาเป็นอัญมณีแห่งป่าที่มีกลิ่นหอมในยามค่ำคืน ชื่ออื่นก็จะมีย่านนมควายค่ะ ทางตรังเรียกกัน หรือจะเรียกกล้วยมุดสัง กล้วยมูซังของภาคใต้ จัดอยู่ในวงกระดังงา ลักษณะเด่นเป็นไม้เถาเนื้อแข็ง ปกคลุมด้วยขน รูปดาวมีขนสั้นนุ่ม จะเห็นชัดที่กิ่งอ่อน มีสีน้ำตาลอมเหลืองหนาแน่นเลยค่ะ สามารถที่จะแตกโคนได้เป็นหลายเถา เลื้อยไปตามพุ่มไม้ไกลได้ถึง สามสิบ เมตร ลักษณะใบเดี่ยวเรียงสลับ ระนาบเดียวรูปขอบขนาน แกมรูปไข่กลับ กว้าง ห้าถึงสิบ เซน ยาว สิบสองถึงยี่สิบห้า เซน ปลายแหลมขอบเรียบ แผ่นใบจะเป็นสีเขียวเข้มเป็นมัน มีขนประปราย เส้นกลางใบแล้วก็เป็นเส้นแขนงใบ ด้านล่างจะเป็นเขียวนวล มีขนนุ่มอยู่ทั่วไป ก้านใบยาว ห้า มิลลิเมตร ดอกใหญ่สีแดงสดหอมอ่อนๆ ออกดอกเดี่ยวใกล้กับปลายกิ่งตรงข้ามเยื้องกับใบเล็กน้อย มีกลีบเลี้ยงสามกลีบ สีเขียวอมเหลืองรูปสามเหลี่ยม ยาว สองถึงสาม เซน กลีบค่อนข้างจะอ่อน ผิวด้านนอกจะมีขนสั้น ด้านในจะเกลี้ยง กลีบดอกทั้งหมดมีประมาณหกกลีบ เป็นส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะมีเจ็ดกลีบใช่ไหมคะ เรียงกันเป็นสองชั้น ชั้นละสามกลีบ สีแดงเลือดนก โคนกลีบจะเป็นสีเหลืองอ่อน รูปไข่ แกมขอบขนาน กว้างประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซน ยาว สองจุดห้าถึงสี่ เซน กลีบหนาปลายมน เมื่อบานแล้วเส้นผ่าศูนย์กลางจะประมาณ หกถึงสิบเอ็ด เซน มีกลิ่นหอมอ่อนๆ จะออกดอกช่วงเดือนมิถุนาถึงตุลาคม ผลจะเป็นกลุ่มทรงกระบอก ยาว สามถึงหก เซน ปลายมนคอดเว้า มีก้านผลประมาณ หนึ่งถึงสี่ เซนติเมตร มีเมล็ดมาก ผลสุกจะสีเหลืองอมเขียวกินได้รสหวานอมเปรี้ยว วิธีการขยายพันธุ์หรือปลูกเลี้ยงก็จะเป็นการเพาะเมล็ด หรือว่าตอนกิ่งนะคะ เพาะเมล็ดออกง่าย โตเร็ว ทอดกิ่งเลื้อยได้เร็ว แต่การออกดอกจะช้าเมื่อเทียบกับการตอนกิ่ง ใช้การตอนกิ่งในฤดูฝน เวลาประมาณ สอง เดือน กิ่งตอนก็จะออกราก พอนำไปปลูกในกระถาง ห้าหก เดือน ก็จะได้ดอกที่สวยงามค่ะ กล้วยหมูสังชอบดินที่มีความชื้นสูง ระบายน้ำดี ชอบแสงแดดจัด นิยมในการทำไม้เลื้อย ไต่ซุ้ม เป็นไม้ประดับในกระถาง ดอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็สีสดใส สรรพคุณสมุนไพร ใบและรากใช้แก้ปวดท้อง นำข้อมูลมาฝากกันนะคะ ท่านใดสนใจลองหากันมาปลูกดูค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ